ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero สิบ กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง ห้า อาวุธ สาม ดาวที่มีตัวละครใช้ได้ยันท้ายเกมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่การจัดอันดับนะครับ และเนื้อหาในคลิปนี้ผมก็อ้างอิงจากประสบการณ์และก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครเนี่ยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่า ห้า อาวุธ สาม ดาวที่มีตัวละครใช้ได้ยันท้ายเกมเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอาวุธ สาม ดาวหลายชิ้นเลยนะครับที่มีตัวละครใช้ได้ยันท้ายเกม แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมเลือกมาแค่ ห้า อันที่ผมคิดว่าดีที่สุด เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป และสำหรับชิ้นแรกที่ผมเลือกเนี่ยก็คือ Black Tassel ครับ สำหรับ Black Tassel เนี่ยจริงอยู่ที่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็คงมีตัวละครไม่กี่ตัวเท่านั้นที่สามารถนำมันไปใช้ได้ยันท้ายเกม แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยการมาของตัวละครใหม่หลายตัวทำให้เจ้าหอกสลามอันนี้เนี่ยมีคนใช้ได้และดีมากกว่าแต่ก่อนครับ ซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างเนี่ยก็คงมีปู่จงที่สามารถนำไปเสริมโล่ได้ แกนเดสและเชอร์ฟรูสที่สามารถเอาไปเสริมความสามารถในการ buff ได้ครับ อาวุธ สาม ดาวชิ้นต่อมาที่ผมเลือกก็คือหอก White Tassel ครับ มี Black Tassel แล้วก็ต้องมี White Tassel โดยสำหรับหอกนี้เนี่ยแม้ว่าในตัวของ skill เนี่ยอาจจะไม่ได้เวอร์วังมาก แต่ด้วยความที่ออฟรองของอาวุธชิ้นนี้คืออัตราคิทำให้ตัวละครหลายตัวที่ต้องการอัตราคิเยอะๆเนี่ยสามารถหยิบไปใช้ได้เลยครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยแน่นอนว่าตัว ดี พี เอส หอกแทบทุกตัวสามารถนำไปใช้ได้อยู่แล้วครับ และนอกจากนี้ถ้าคุณเล่นโรซาเลียสาย buff อัตราคิก็สามารถเอาหอกนี้ไปใช้ได้เช่นกันครับ อาวุธที่ผมเลือกชิ้นต่อมาก็คือสื่อเวท Thrilling Tale of Dragon Slayer ครับ สำหรับสื่อเวทชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นสื่อเวทที่มีออฟรองไป เอช พี เปอร์เซ็นต์และมี skill ที่เน้นไปทาง support ซึ่งถึงแม้ว่าสื่อเวทชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธ สาม ดาวก็จริง แต่มันกลับดีกว่าอาวุธ ห้า ดาวบางชิ้นซะอีกครับ ส่วนตัวอย่างของตัวละครที่ใช้ได้เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นตัว support แน่นอน ซึ่งก็มีโคโคมิ บาบาร่า และหมอไปที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งออฟรองและก็ skill มาถึงอาวุธชิ้นที่ สี่ กันแล้วนะครับ ซึ่งอาวุธที่ผมเลือกก็คือดาบ Harbinger of Dawn ครับ สำหรับดาบ สาม ดาวเล่มนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นดาบสายคีที่แท้ true แน่นอน เพราะว่าดาบเล่มนี้เนี่ยมีออฟรองที่ให้ความแรงคีและมี skill ที่เพิ่มอัตราคีซึ่งถ้าขัดห้าเนี่ยจะสามารถเพิ่มได้สูงสุด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แถมเงื่อนไข skill เนี่ยก็เข้าใจไม่ยาก แค่รักษา เอช พี ให้สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และด้วยความที่ skill และออฟรองของอาวุธชิ้นนี้มันค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยทำให้มีตัวละคร ดี พี เอส หลายตัวสามารถเอาไปใช้ได้ เช่นอัลเบโดที่ถ้าเราไม่มีประจำตัวเนี่ยก็สามารถเอาไว้นี้ไปใช้แทนได้เลยครับ อายาโตะซึ่งถ้าเราไม่มีอาวุธอื่นให้ใช้เนี่ยจะเอาอันนี้ไปใช้ก่อนก็ได้ครับ และก็อายากะครับ และสำหรับอาวุธชิ้นสุดท้ายที่ผมเลือกเนี่ยก็คือธนู Slingshot ครับ ธนู Slingshot เนี่ยเป็นอาวุธที่มีออฟรองเป็นอัตราคิที่สูงถึง สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill เนี่ยจะเน้นหนักไปทาง ดี พี เอส ยิงใกล้ทำให้ธนูนี้เหมาะกับตัวละครที่เน้นโจมตีปกติและชาร์จโจมตีในระยะประชิด ซึ่งตัวละครที่ผมคิดว่าเข้าเขาเนี่ยก็จะมีกันยู พี่ติ๊ก และชายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ เป็นไงกันบ้างครับกับสิ่งที่ผมได้เอามาพูด ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ